อ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่น้องนาเดีย
อยู่ช่องของใคร
อยู่ช่องของพ่อกับนาเดียนั่นเองนะคะเพราะเรามารีวิวด้วยกันนะคะ
ชื่อช่องอะไร
นาเดีย Channel กับครอบครัวเลย
ของพ่อช่องชื่อช่องอะไรบ่าวเลย
บ่าวที่คุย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 ค่ะ
วันนี้เราจะมารีวิวกินอะไรกัน กินอะไร
มะม่วง
มะม่วงโอ้โห มะม่วงแบบนี้เล
เดี๋ยวมันก่อน
ย
แต่ว่านี่เป็นการ
อันนี้น้ำพริกของน้องนาเดียจะเป็นอะไรลูกอ่ะให้กล้องดู
น้ำปลา
น้ำปลาหวานกับน้ำน้ำปลากับน้ำตาลดูของพ่อสิ โอ้โหโอ้
ช้อนช้อนช้อน ของพ่อไม่ได้กินเลยนะคะ
แบบนี้เลยครับกะปิล้วนๆ
ไม่ชอบกิน
อ่ะลุยเลย
ให้หนูกินมันไหนอะ
นี่ของในคลิปนี้ ดูดูพ่อโชว์คำใหญ่ก่อน
แต่จริงมันไม่เปรี้ยวเหรอ
เบี้ยวสิลูก
อย่า
อื
อย่า
มอร่อยแล้ว อร่อยไหม ดูคำ ดูคำนี้ อืม
แต่จริงนะคะเรา
อืม
จริงๆตัวมันไม่เปรี้ยวใช่ไหม
อืมอร่อย อืมเดี๋ยวไหม <laughs> เปรี้ยวไหม อร่อยไหมกำลังเปรี้ยวกำลังดีนะ มะม่วงเรามาจากไหนเนี่ย
จากต้นนี้ค่ะ
ต้นของเราปลูกเองที่บ้านเราไหมหรือว่าเราซื้อมา หืม
ปลูกเองค่ะ
ปลูกเองฮะ
ใส่น้ำตาลมา
ลูกดกไหม
ดกมากเลยพี่ไปเก็บมะม่วงตอนเหนื่อยอะค่ะ
เก็บตอนไหน
เอ๋ตอนที่หนูถือไม้อะค่ะ
เก็บเมื่อเช้าใช่ไหม
น้ำลายไหล
พ่อขยับอีกก่อนพ่อขยับโอ้โอ้ เอาใหม่
โอ๊ะเออ
เอาใหม่ไปเลย ขยับไปโชว์กล้องก่อน
ล้างมือแล้ว
อืม ชอบหลาย
เปรี้ยวนะคะเอ๊ะอ๊ะ
อื ม อืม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 มดอยากกินกับเรา มาแล้ว
มันเปรี้ยว
เดี๋ยวค่อยกินสิค่อยๆกิน เราต้องโชว์ความเปรี้ยวเราต้องแข็งแรง
น้ำลายไหลใส่ปากพ่อหนูขอกินน้ำหน่อยื
ดู อ มน้ำ วันนี้เรียนทำไมไม่ไปโรงเรียน
หนูเป็นไข้นะคะอ้วกเมื่อคืน
อืม เรายังไม่หยุดนะครับวันนี้วันจักรีเขาเรียนชดเชยแต่นาเดียไม่ไป ก็เลยมารีวิวกิน มะ
เกะจริงๆเขาเขาใส่ชุดไปไม่ก็ได้แล้วนะ
ใช่
แต่ว่าหนูไม่ใส่ใส่ชุดแต่ว่านะ
ดูดู
ทำ
เน้นๆ อืม
น้ำตาลเนี่ยน้ำตาลเยอะเกินไปเพราะน้ำตาลน้อยๆอ่ะ ไปละไปค่ะที่นั่น
อื ม อืมเปรี้ยวไหม ทำหน้าเปรี้ยว อืม
ต้องกัดด้วยนะคะตัวแต่ว่าตัวมันเปรี้ยวน้ำตาลนี่แหละค่ะกับน้ำตาลผสมกัน
ผัก อืมภาคพ่อหน่อยภาคหน่อยภาคพ่อหน่อยดูดูภาคพ่อภาค ภาคพ่อหน่อย เร็ว สาธิตพ่อกินหน่อยตอนนี้พ่อกำลังทำอะไร ตอนนี้พ่อกำลัง
กิน
กินอะไร
ม่วงนะคะ
มีกลิ่นอะไรดมดูเป็นกลิ่นยังไง หอมไหม
แบบหมีเหมือนปลาร้านี่ค่ะ
<laughs> มันไม่ใช่ปลาร้าเป็นกะปิ
ตำกะปิไม่ได้นะคะเพราะกะปิมันมาก
อืม เออแต่ว่า
จริงละ
มะม่วงของเราปลูกเองนะครับ ลูกดกมากๆเลยนะครับอยู่หน้าบ้านเราเองนะครับ วันนี้เราก็มากินมะม่วงโชว์สักหน่อยเผื่อ จะเรียกน้ำย่อยได้แม่นปะ แม่นปะ แม่นปะ
ไม่ค่ะ
<laughs> อืม อืม มาเด้อ แซ่บหลายเด้อพูดอ่ะ
อืมมาแล้ว
แซ่บครับปะ อืม อืม ลุย อืม วันนี้เรากินมะม่วงกัน เรายังไม่กินข้าวเลยใช่ไหมเอ้ยเนยกินข้าวหรือยัง กินอะไร
เกียว
ไข่อะไร
ไข่ ย่าง
อืมอืม ดูคำนี้คำนี้หอมนะครับหอม กะปิแล้วก็พริกน้ำตาลผงชูรส
แหละไม่เอาไม่กินเหล้า
อืมดูพ่อกินได้ นั่งดูพ่อกิน
ไม่ได้
อ่ะมาปิดคลิปก่อนมาปิดคลิปก่อน
เคยดังดัง
เอามาคลิปนี้ เรามากิน
ดัง
มะม่วงโชว์แล้วตอนนี้เราไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะฝากอะไรใครอยากให้เรียนทำคลิปกินอะไรก็บอกเขาไป
ถ้าถ้าอยากให้ทำคลิปเต้นหรือว่าทำคลิปกินหรือว่าทำคลิปรีวิวอะไรคอมเมนต์มาบอกข้างล่างนะคะถ้าใครอยากดูคลิปนี้ก็เข้า ในไปดูใน Facebook นะคะหรือว่า
แล้วก็ YouTube
YouTube
ช่องอะไร
เราเจทานเนี่ยนะคะ พิมพ์ก็ไปได้นะคะ
อยากให้เราทำคลิปกินอะไร
ทำ
อยากให้เรียทำคลิปกินอะไรนะคะ
อยากให้ยีทำคลิปอะไร
ก็พิมพ์เข้ามาบอก
ก็ก็พิมพ์เข้ามาออก ใน เฟซบุ๊ก นะคะนาเดียเขาจะ กด
อย่าลืมกด
กด กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อืมอะไร อืม